โยสวัสดีครับชาว Beach Buggy Racing นะครับวันนี้ก็นะฮะเป็นไงกันบ้างครับกับทัวร์นาเมนต์ Spearchaser นะฮะทัวร์นาเมนต์อีเวนต์รถ Spearchaser นะฮะต้องอยู่อันดับหนึ่งเท่านั้นถึงจะได้ฮะวันนี้ผมก็ได้สักทีนะฮะมันก็ reset นะผมก็ได้สักทีผมได้1นาที จุด36วินะฮะนะ ท่านผู้ชมนะก็ถามว่าทำได้ดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะฮะก็ วันนี้นะฮะก็นะฮะมาเล่นเจ้ารถคันนี้เลยฮะ รถ Spearchaser นะถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะผมก็ได้ที่หนึ่งนะเฮ้ยดีใจนะฮะ เมื่อก่อนรถคันนี้มันมาใหม่ๆนะตอนที่ ต้องเติมซื้อนะผมก็ไม่ค่อยอะไรกับรถนี้เท่าไหร่นะแต่ก็ได้นะไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาได้วันนี้นะผู้ชมนะโอเคก็ได้มาแล้วนะ ท่านผู้ชมได้หรือว่าไม่ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า มันจะมีโอกาสนะฮะเข้าหน้าอีกนะฮะในอนาคตข้างหน้านะฮะหน้าอีกทีนะฮะ มันก็จะมาอีกทัวร์นาเมนต์นะเจ้ารถคันนี้ยังไงมันก็มาอีกแหละนะฮะ ขนาดผู้บัญชาการเคยมาแล้วอนาคตก็ต้องมาแน่นอนฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเจ้า รถ อะไรนะ Spearchaser นะถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยวันนี้ก็มิกานะฮะ ไม่ใช่ล็อกซี่ล็อกซี่โรเลอร์นั่นเองนะ วันนี้นะฮะก็ไม่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์นะฮะก็ยังไม่เล่นนะ คือไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่ได้ออนไลน์เนาะคือออฟไลน์อะไม่ได้เชื่อมต่อกับเน็ตนะฮะผู้ชมอ่ะนี่เกมของผมมันออฟไลน์อยู่ปะเดี๋ยวก็เป็นเริ่มเล่นกันเลยนะอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะฮะคุณจะเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้ฮะ นะฮะท่านผู้ชมเห็นชาว YouTube ที่เกมเมอร์ที่เขาเล่นเกมนี้เอาลงคลิป YouTube อ่ะที่เห็นแบบว่าทัวร์นาเมนต์อะไรนะอีเวนต์อย่าเรียกว่าทัวร์นาเมนต์อีเวนต์ Hot Wheels ก็มานะของเขามันเป็นเซิร์ฟ beta ไงผู้ชม นะถ้าพูดผิดพลาดอะไรก็ ขออภัยนะมันเป็นเซิร์ฟ beta นะเขาอัปเดตก่อนเรานะครับผู้ชมนะ ฮะเขาเข้าร่วมอะไรนะเซิร์ฟ beta นะเป็นรถอะไรนะรถคันใหม่มา2คันนะครับผู้ชมไปลุยกันเลย กับล็อกซี่นะฮะ รถ Hot Wheels ฮะกำลังจะมานะก็จะเปิดตัววันที่8นะผู้ชมนะวันที่8เดือนนี้แหละมีนาตอนนี้ก็วันที่6อยู่นะคลิปนี้ที่ผมอัดตอนนี้ก็วันที่6วันที่8นะฮะเกมจะอัปเดตนะฮะก็เป็น นะฮะช่วงอีเวนต์ Hot Wheels นั่นเองฮะสู้ๆนะครับผู้ชมขอให้ได้รถ Hot Wheels นะคุณจะเติมก็ได้หรือคุณจะเล่นแบบว่า ทำกิจกรรมนะฮะต้องอยู่อันดับ1ถึงอันดับ5ถึงจะได้รถ Hot Wheels นั่นเอง Hot Wheels Hot Wheels นี่แหละเรียกแบบไหนก็ได้นะฮะไปเลย เลยฮะ รถคันใหม่ก็มา2คันนะ ไอ้เจ้ารถอะไรนะ Spearchaser คันนี้ผมว่ามันจะเน้นความแทงนะผู้ชมมันจะเน้นความแทงนะฮะ เน้นความแทง อัดความเร็วสูงสุดนะฮะแล้วก็อัตราเร่งก็จะเท่ากันนะแต่ยังไม่เต็มหลอดนะฮะผู้ชมนะแต่การจัดการนี่การควบคุมนี่ก็จะต่ำสุดนะฮะ ต่ำสุดกับเพื่อนเลย ถามว่ามันควบคุมดีไหมมันก็ดีนะเจ้ารถคันนี้ Spearchaser Spearchaser นะถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัย นะฮะสำเนียงของผมไม่ได้เท่านี้ฮะผมก็ไปแปลอีกทีนั่นแหละมาลุยกันเลย กับมิกะ ผมชอบลืมชื่อตัวละครนะส่วนมากจะไม่ค่อยได้อัดคลิปกับเกมนี้สักเท่าไหร่นะมันก็เลย ไม่ซึมซับนะมันชื่อว่าล็อกซี่นั่นแหละผู้ชม โอ้โหไม่ได้กด ulti เลยนะเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ดีนะฮะ นะครับผมเป็นรถที่ดีนะเป็นรถกระบะนั่นเองครับผู้ชมนะเห็นไหมเนี่ย ความเร็วฮะสูงสุดก็เกือบจะเต็มหลอดแต่ก็ไม่เต็มนะผู้ชมนะเห็นไหม แล้วก็อัตราเร่งนะฮะต่ำสุดก็นี่เลยฮะ การควบคุมนะการจัดการนั่นแหละแล้วก็ดีสุดนี่เลยฮะ The Tank เลยไหมล่ะ Super Tank เลยนะ ก็นะฮะเอกลักษณ์ของรถคันนี้นะฮะก็จะมีหอกนะอาวุธหอกเหล็กนะฮะแล้วก็หน้ากากรถหน้ารถก็จะเป็นนะฮะ แหลมๆมีป้ายแหลมๆนะฮะเป็นเกาะโครงเหล็กนะผู้ชมนะไปลุยกันเลยฮะ กับ Spearchaser นะ Spearchaser นะถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะถ้าผู้ชมได้ จาก ทัวร์นาเมนต์นะฮะ วันนี้ฮะกับเจ้ารถ Spearchaser ผมก็ยินดีด้วยนะฮะผมก็ได้แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะไม่รู้จะพูดยังไงดีเอาเป็นว่าตื่นเต้นก็พอนะ แค่ตื่นเต้นคำเดียวมันสื่อได้หลายอย่างนะฮะดีใจนะ ของฟรีฟรีฟรีใครก็อยากจะได้นะ ไปเลยฮะโอ้โหชนแค่ชน2รอบไปผู้ชมบางทีนะ รถคันอื่นนะถ้าชนปุ๊บนะก็จะลดความเร็วเลยนะความเร็วก็จะต่ำลงนะฮะถ้าคันที่มันไม่ใช่เป็นแทงนะ ยังไม่แทงแบบไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์นะแต่อันนี้ก็สมบูรณ์แบบเลยฮะชนกี่ทีนะฮะ ก็ยังคงความเร็วไว้อยู่ ไปจังหวะนี้ ulti มาแล้วฮะ ulti มาแล้วจังหวะนี้ฮะ เป็นรถที่เท่ดีนะผู้ชมนะ Spearchaser เนี่ยนะฮะ สวยเอกลักษณ์ รถทุกคันผมว่าดีไหมผมบอกเลยฮะดีหมดฮะ ผมจะไม่บอกผมจะไม่พูดว่ารถคันไหนมันไม่ดีนะผู้ชมนะ ผมเอาง่ายๆฮะผมว่าเอาง่ายๆดีกว่านะถ้าคุณขับรถคันไหนแล้วคุณ happy คันนั้นคุณก็ขับคันนั้นเถอะนะเอาง่ายๆฮะชอบในแบบที่เราเล่นนะฮะชอบในแบบที่เราต้องการชอบในแบบที่เราเป็นนั่นแหละ รถทุกคันดีหมดนะฮะ ถ้าคุณอยากจะได้อยากจะเติมก็ซื้อเลยฮะจัดไปนะ ถือว่าสนับสนุนให้กับเวกเตอร์นั่นเองไปลุยเลยฮะ รถคันนี้เจ๋งนะมีสีท่อด้วยฮะ โอ้โหสีท่อซะด้วยนะผู้ชมนะถ้าแบบว่าในชีวิตจริงนะบอกเลยหูอื้อแน่นอนนะกับเจ้ารถ Spearchaser เนี่ย แค่อยู่ข้างล่างก็เสียงดังแล้วไม่อยู่ข้างดูดิข้างหัวนะเห็นไหม ข้างตัวรอบตัวเลยบอกเลย บุ้ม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 เอาละคู่แข่งแล้วเปิดแล้วฮะผู้ชม กับดักแล้วเยดโดมนุษย์ต่างดาวเอาวะนำไปนะฮะจังหวะนี้ยิงอุ้ม Fire Cruncher นะฮะแตกไปฮะ ไปลุย แตก4ตัวว่ะเฮ้ย ไปฮะอันติ มิกะมาแล้วผมชอบลืมชื่อนะขออภัยนะผู้ชมนะ วันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะกระสับกระส่ายลืมหน้าลืมหลังอะล็อกซี่นะ มันชื่อร็อกซี่ร็อกซี่โรเลอร์นะ ผมไปแปลอย่างนั้นนะผมก็เรียกในแบบที่ไปแปลนั่นแหละ มันจะถูกใจบางท่านหรืออาจไม่ถูกใจก็ขออภัยนะครับนะครับผู้ชม <coughs> วันที่ 8 ก็อย่าลืมอัปเดตเกมนะผู้ชมนะก็จะเป็นช่วงอีเวนต์นะ อะไรนะ Hot Wheel นะ Hot Wheel นั่นเอง Hot Wheel ฮะก็รถคันใหม่ Hot Wheel มา2คันนะตอนนี้มันมีกี่คันแล้ววะ ตอนนี้มันมีประมาณ6คันมั้ง7คันมั้งเดี๋ยวลืมว่ะเฮีย รวมอีก2คันก็จะเป็น9นะ9มั้งนะน่าจะใช่นะ โอเคฮะโอ้โหบิสบอร์ดนะฮะสุดยอดว่ะ เจอแต่เลเวลหนักๆทั้งนั้นเลยฮะตั้งแต่ขึ้นเลเวล19มานะฮะ นะผู้ชมมามันเพิ่มมาอีก2คันนะผู้ชมนะตอนนี้ก็จะมี7นะ8แล้วก็9นะรถ Hot Wheels นั่นเองนะ2คันกำลังจะมา ก็เป็นรถที่แบบ เป็นรถอะไรดีวะมันดูทรงผมยังไม่รู้จักชื่อนะยังไม่ได้แปลนะก็ดูทรงแล้วมันเหมือนอะไรนะฮอทดอกนะผู้ชมฮอทดอกที่เรากินกันอ่ะนั่นแหละแล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นรถเก๋งอ่ะนะ ดูเท่ซะด้วยนะฮะ ถามว่าผมต้องการไหมผมก็ต้องการนะอยากได้เหมือนกันนะ แต่ขี้เกียจเติมนะประหยัดเงินนิดหน่อยนะฮะผู้ชม แค่มี7คันก็เหลือเฟอร์แล้ว <coughs> ไปเลยฮะลุย เอาวะเอาวะเจอคำสาปนะยังไม่ได้เจอคำสาปอะเราอยู่อันดับ2นะฮะ อันดับ1นี่คงเจอคำสาปหน้ากากนะ มาฮะไปลุยหลุมดำมา ต้องอย่างนี้สิครับ easy easy girl ฮะจังหวะนี้ป่ะลุย มาฮะมือถือของผมมันแหลกๆหน่วงๆนะเวลาอัดคลิปทีนี่แม่งนะฮะ กระตุกกระตุกร้อนๆนะฮะก็อย่างว่านะ iOS เนี่ยเวลาเครื่องร้อนนี่เวลาเครื่องร้อนนะผู้ชมเครื่องชอบแหลกอะ ไม่ว่าจะเกมไหนก็แล้วแต่ ตอนหน้าหนาวนี่ได้เปรียบนะ iOS เนี่ย หน้าหนาวนี่ดี เครื่องจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ หน่วงๆกระตุกว่ะเฮ้ย ไป ไปจังหวะนี้ Spearchaser ไป โชว์ความเป็นแพงฮะสุดยอดเลยฮะ โอ้นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ มาปิดฉากกระดานนี่เลยฮะ <coughs> ด่านประมงด่านชายหาดนั่นเองนะผู้ชมนะ ก็เรียกง่ายๆแบบนี้แหละ <coughs> อย่าพลาดกันนะฮะ หน้าใหม่หน้าเก่านะกับทัวร์นาเมนต์ อีเวนต์ Hot Wheels นั่นเองนะก็จะมาเป็นด่านด้วยนะเป็นด่านสนามแข่ง Hot Wheels อะเป็นราง Hot Wheels นั่นเองฮะเตรียมตัวกันด้วยนะฮะ ไปจังหวะนี้ฮะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าเด็กๆหนูๆชาวไทย ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะฮะขอบคุณนะที่เข้ามานะ เมสนิดหน่อยก็ยังดีอะมาเม้นใต้คลิปนิดหน่อยก็ยังดีนะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ผู้ติดตามมันก็ไม่ได้สำคัญนะมีผู้ติดตามแล้วก็ มากขึ้นมากขึ้นก็ไม่เท่าไหร่อะผู้ชมเหมือนมีไว้เป็นเครื่องประดับเนาะ ผมไม่ได้ต้องการผู้ติดตามแล้วนะต้องการแบบคนดูคลิปเราจริงๆมากกว่าเนาะจังหวะนี้ ลุย อันดับหนึ่งมาแน่นอนแล้วครับจังหวะนี้จัดไปฮะ โอ้มาเรียบร้อยนะผู้ชม ก็นะฮะได้แต้มนะฮะได้แร่แต้มเลเวลก็400นะผู้ชมก็จะมานี้เล่นเล่น3ตาก็ได้ 1,000 แร่แล้วอะนะถ้าอยู่อันดับหนึ่งนะโอเคฮะ วันนี้ก็คงมีเท่านี้กับเจ้า Roxy Roller แล้วก็ Spear Chaser นั่นเองอะเป็นรถที่สายแทงนะ Tanks Master Buster นั่นเองอะโอเคแล้วไปเจอกันใหม่นะชาว Beach Buggy เจอกันอีกทีวันที่ 8 เนาะกับกิจกรรม Event Hot Wheels นั่นเอง บ๊ายบายนะฮะ